สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับบ่าวตั้มคือเก่าครับพี่น้องนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งควายงามๆราคาดีๆคือเก่าครับผมนะครับวันนี้อยู่คอกควายของน้องนุชนะครับบ้านเชียงพังตำบลนากว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้น้องเพิ่นว่ามีอยู่หนึ่งโคมนะครับมาเปิดราคาในมื้อนี้เดี๋ยวสิไปสอบถามนะครับว่าน้องเพิ่นจะเปิดราคาอะไรบันได ไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับคอกควายของน้องนุชนะครับน้องนุชอยู่บ้านยังครับมื้อนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ อยู่เชียงพังค่ะ
ครับตำบล
ตำบลนากว้าง อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
ครับพี่ขอเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
ค่ะ ศูนย์เก้าห้า หกหกสี่
ครับผม
สองแปดหกสี่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าห้า หกหกสี่ สองแปดหกสี่ค่ะ
ครับผมมือมีมาแบ่งพี่น้องอยู่หนึ่งโคม
ค่ะ
หนึ่งโคมนะครับเป็นโคมสามเลยครับพี่น้องนะครับผม โอ้นะครับหนาๆเลยนะครับผมแม่พันธุ์ได้ตั้งชื่อไหมครับน้อง
แม่พันธุ์แม่ตุมตามค่ะ
นุช แม่ตูมตามนะครับผมแม่พันธุ์นะครับ
ค่ะ
อ่าแม่ตูมตามนี่เพิ่นสูงไรบันไดครับความสูง
ร้อยสามสิบห้าเซนค่ะ
สามสิบห้าเซนนี่ประกันเลยไหมครับน้อง
ค่ะ ประกันค่ะ
ประกันเลยเนาะได้ลูกมากี่ตัวแล้วครับนี่
ได้ลูกมาตัวนี้หนูได้มาน่าจะมีลูกมาแล้ว
อันนี้หนึ่ง
อันนี้เป็นตัวที่สองของคุณแม่เขา
สองสามแล้วเนาะอ่าตัวที่สามนะครับก็คืออันนี้คือเป็นลูกของแม่ชมพู่มาเลย
ค่ะ
เห็นปะแม่ตูมตามเนาะเออแม่ตูมตามเนาะแม่ตูมตามนะครับลงซื้อครับพี่น้องนะคุยอะไรนะครับ
ค่ะแม่ตุ้มตามค่ะแม่ตุ้มตาม
อ่านะครับเป็นนะครับแม่ตูมตามนะครับผมลูกที่สามแล้วนะครับซีว่างครับพี่น้องนะครับผม เป็นคุ้ยสายอีสานมันเท่านั้นไหมเนาะ
ค่ะ
นะครับเบิ่งแต่ว่าอัตลักษณ์เป็นชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ คออ่องนะครับผมเออบักเผาอย่างเงี้ยเลยนะครับสูงมาลายครับพี่น้องแต่เพิ่นได้อ่าง นะครับแม่ตูมตามนะครับผม ลูกที่สามเป็นลูกตัวผู้ไหมครับ
ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้เนาะเป็นลูกพ่อไหนครับพี่ลูกพ่อ
เอ่อ พ่อเป็นจ่าฝูงเหรอคะเป็นจ่าฝูง
อ๋อเป็นบ้านๆเราเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อ๋อนะครับนี่ โอ้เพิ่นจะห่วงลูกแน่ครับพี่น้องนะครับเพิ่นจะห่วงลูก นะครับเพราะว่าเพิ่นลูกเพิ่นถึงออกนะครับได้สามสัปดาห์นะครับ ที่สอบถามมนุษย์คร่าวๆนะครับผมนี่ เป็นลูกไส้นะครับเป็นลูกของพ่อคุ้มฝูง แต่ว่าแข้งขาดีครับพี่น้องนะคอแข้งคอขาดีเลยนะครับ
อันนี้น้องอาทิตย์ค่ะ
น้องอาทิตย์ โอ้นะครับรอเลยนะครับนี่
<laughs>
รอรอเลยนะครับเดี๋ยว นะครับอ่ะนะครับนี่ร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องนะครับสายอ่างนะครับผมสูงบาลายแต่ว่าอ่างนะครับกับลูกไส้นะครับอันนี้ลูกตัวที่สองนะครับ
แม่นค่ะ
เป็นลูกตัวเมียนะครับผม โอ้เพิ่นก็สวยเลยครับหน้าตาเพิ่น
หน้าตาสวยเลย
เนาะหน้าตาถือว่าสวยนะครับนี่นะ
หูพร้อมเนี่ย
ขวนสองทางตาโปนะครับ นี่ตาตั้งแก้มจ้ำข้ออ่องแข้งขาใหญ่เลย โอ้นะครับสิไปไกลก็แม่อยู่นะครับ ลูกตัวที่สองตัวนี้นะครับน้องได้ตั้งชื่อป่ะครับ
เอ่อนี่พิงพิงค่ะ
พิงพิง
แมนค่ะ
อ๋อน้องพิงพิงเนาะ
ขนมพิงนั่นแหละค่ะ
ขนมพิงอะเนาะ
แมนค่ะ
เอานะครับ
น้องขนมพิง
น้องขนมพิงเนาะโอ้ต้นตัวเพิ่นดีนะครับนี่ที่ซ้อแม่แล้วกี่กี่เดือนแล้วครับพี่กี่ปีแล้ว
ปี ปีประมาณ หกเดือนหรือเจ็ดเดือน
อ๋อปีเจ็ดเดือนเนาะพี่เนาะ โอ้แต่ว่าสิไปก็แม่แล้วครับพี่น้องเบิ้งครับนี่นะครับยืนเฮี้ยงกันนะครับแต่ว่าน่าจะพัฒนามาแล้วครับเพราะว่าเนื้อหนังเป็นสีชมพูนะครับนี่ นะครับหางยาวเลยคอนะครับเล็บแข้งเล็บขาดี นะครับสามตัวนี้ไม่มีตำหนิเนาะพี่เนาะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับผมกับลูกสาวนะครับลูกที่สองนะครับน้องพิงพิง นะครับน้องอาทิตย์นะครับตัวผู้ แล้วก็แม่เพื่อนนะครับสายอ่างนะครับร้อยสามสิบห้า นะครับผมแข้งขาใหญ่ๆเลย นุ่มจีเต่ากินยาเก่งเนาะ
กินหญ้าเก่งค่ะ ค่ะ
เชื่องไหมน้องเชื่องไหมควายเชื่องไหม
เชื่องค่ะตัวนี้ยิ่งเชื่องเข้าไปใหญ่ค่ะ
เพื่อพี่น้อง อืม เพื่อคนที่เขาดูเราอยู่เนาะอยากเอาไปเลี้ยงอย่างเป็นสาวๆเหมือนกันน้องนุชเนี่ย
ค่ะ ไม่ค่ะ
นะครับอยากเอาไปเลี้ยงนะครับผม
ตัวนี้จับได้ค่ะตัวนี้จับได้
อ่ะ ทีนี้นะครับพี่ถามนะครับแม่ตูมตามน้องอาทิตย์น้องพิงพิงนะครับโคมสามนี้นะครับผม ครับน้องนุชจะเปิดไปเท่าไหร่ครับ
ขอเปิดที่สองแสนห้าแล้วกันค่ะ
สองแสนห้าเนาะอ่าโอเค
ค่ะ ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้ก็เข้ามาดูหน้าคอกหน้าฟาร์มเอาเนาะ นี่นะครับหนึ่งตัวครับแม่ใหญ่ แล้วก็น้องพิงพิงแต่ผมมักน้องพิงพิงให้พี่น้องนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่นะครับงามเลย นะครับเปิดไปสองแสนห้านะครับข้องแตกโบเลย แค่หลอกแค่ล้างสวยอ่ะน้องนุชพี่ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าห้าหกหกสี่สองแปดหกสี่ค่ะ
ครับผม โอเคอยู่เชียงพังเนาะ
ค่ะ
ครับผมไปมาถือกระโทรสอบถามน้องนุชได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องนุชครับนะครับมีควายงามๆมาแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับที่เขามารับชมคลิปจนจบนะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมหาควายได้ตัวงามๆนะครับผมพอกันคลิปหน้าน้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ